ตัวตึงเตรียมเสริงขอนแก่นเจอแน่เจดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์รับรองม้วนคักคักพบเค้มทัศวียูโรยศวัตเบีิววรพลเรียวทัศนียาการนัทชาสกายมาเรียจีนเชตินาราแอมพิรวัต์น้ำรัพีพัฒน์พร้อมนุกใหม่และกลุ่มศิลปินอินดี มาจอยกันที่ b ิ๊กซีขอนแก่น1ถนนมิตรภาพวันเสาร์ที่11มีนาคมร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมตั้งแต่เวลาบ่าย3และเปิดเวทีความสนุกถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา6โมงเย็นพิเศษแฟนๆที่มาชมติดขอบเวทีรอรับปฏิทินปี2566จากนักแสดง7 s d ไปเลยสนับสนุนโดย b ิ๊กซบริษัทมิสูวิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัด ผมสกฟอกแอคแทคอีซี่เบ็ตซ MA ี่นมถั่ยเหลืองไวตามิ้วซอสถอยนางรมตราแม่ครัวอีซูซูดีแม็กเมจิกไอ อำเภอออดัวจังหวัดขอนแก่น